ปิดฉากชีวิตคู่ สิบสี่ ปีนักร้องดังเลิกสามีสายฟ้าฟาดทะเลาะวันเดียวจบเลย ทำเอาช็อกกันทั้งวงการบันเทิงกันเลยทีเดียวหลังโบสุรัตนาวีออกมาเปิดเผยว่าได้เลิกรากับสามีคิด ภาสิทธิ์ภัทรานุกูลหลังจากแต่งงานกันมา สิบเอ็ด ปีและคบกันมาอีก สาม ปีรวมเป็น สิบสี่ ปีผ่านรายการแฉ โดยบอกว่าเลิกตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์แต่ไม่ได้เล่าให้ใครฟังถ้าเจอเพื่อนมีคนให้ปรึกษาก็พอแล้ว ไม่ได้อยากมาแชร์ความทุกข์ให้คนอื่นรู้โดยโบบอกว่าโบรู้สึกว่าเมื่อเลิกกันต่างคนต่างมีอิสระกันถ้าเจอเยอะก็จะมีคนส่งรูปมา บางทีเราอึดอัดที่คนจะมาถามก็ไม่เป็นไรแล้วหรือเห็นโบไปกับใครก็ไม่ต้องไปบอกใครสภาพจิตใจพร้อมแล้ว เมื่อถามว่าคบกันมา สิบเอ็ด ปีเกิดอะไรขึ้น โบกล่าวว่ามีสาเหตุเหมือนคู่รักทุกคู่ตอนเราเริ่มแต่งงานก็อยากให้มันดีตลอดไป มีเป้าหมายในชีวิตแต่วันหนึ่งมีปัญหาก็ไปต่อไม่ได้และเราพยายามเต็มที่แล้ว สิบเอ็ด ปีเขาดีทุกอย่างโบก็ทำดีที่สุดเราต่างคนต่างอุทิศชีวิตให้กันนะวันหนึ่งที่รู้ว่ามันไม่ใช่แล้วคนเราอยู่กัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงบางทีก็มีบางมุมที่ไม่รู้จักเขาเลยก็ได้ภาพที่เห็นก็เชื่อว่าจริงมันสวยงามแต่ก็มีมุมที่เราไม่รู้ถ้าความสัมพันธ์มันไปต่อไม่ได้ก็ต้องคุยกันไม่ใช่หมดโปร เรื่องของเขาตอบแทนเขาไม่ได้แต่ส่วนของโบก็งงเหมือนกัน ใช้คำว่าคบซ้อนไหม โบกล่าวว่าไม่จะพูดว่ามือที่สามไหมคนสองคนชีวิตคู่ก็คือสองคนถ้ามันจะมีเรื่องราวอะไรก็ตาม ถ้าคนรักกันสัมพันธ์ก็ไปได้อยู่แล้ววันที่เลิกกันก็มีหลายๆฝ่ายเข้ามาเกี่ยวข้องก็มีจุดที่คุยกันเองไม่ได้ เมื่อถามว่าส่วนไหนที่คิดว่าเราไม่ดีโบกล่าวว่าคิดไม่ออกวันเดียวและจบเลย ก็พยายามลองหาวิธีที่ทำให้มันดีพยายามหลายๆอย่างแล้วแต่ไม่เป็นผลชีวิตคู่ต้องมีเป้าหมายเหมือนกัน เมื่อไม่ได้มีเป้าหมายเดียวกันแล้วก็คงยาก โบบอกอีกว่าตอนเลิกวันนั้นก็ขาดสติและโทรหาเขาเยอะมากและบล็อกกันไปในระยะหนึ่งสภาพจิตใจพัง เสียใจมากๆก็มีครอบครัว support เพื่อนที่ไว้ใจได้ทุกเรื่องและเพื่อนๆข้อดีคือทุกคนไม่มีใครบังคับให้โบหายโบเป็นคนไม่ยอมรับความจริงที่ว่าต้องเลิกกันเราก็เลยต้องปรึกษาหมอไปหาจิตแพทย์นอนไม่ได้แพนิค ผอมลงห้ากิโลกรัมเครียดพยายามหาทางออกด้วยตัวเองออกกำลังกายเราต้องรอดอกหักเรื่องเล็ก และไปปรึกษาจิตแพทย์และมีกระบวนการรักษาหกเดือนเดี๋ยวก็หายและเราก็เลิกยาตอนนี้คลีน วันนี้คือโสดโสดจิตใจแข็งแรงดีแล้วระยะนานความทรงจำเยอะแต่ก็คืออดีตไปแล้ววันหนึ่งก็จะเป็นเพื่อนกันได้ โบเล่าถึงมิตรภาพของเพื่อนว่าจอย support เยอะมากวันที่ขี้เกียจทำงานก็แบบใส่ชุดนี้ จากปกติเราดูแลเขา วันที่เราล้มเขาดูเราเขาเข้มแข็งมากเขาบอกเรื่องเรานิดหน่อยเราเห็นเพื่อนที่เข้มแข็ง รู้ว่าเราจะผ่านไปได้เรามีคนข้างๆดูแลเราถือเป็นความโชคดีของเราวันที่เราล้มเหมือนล้มบนฟูก ขอบคุณบทสัมภาษณ์รายการแฉ